ในขณะที่บางตำนานมองว่าปีศาจจิ้งจอกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย สามารถควบคุมเปลวเพลิงหรือสายฟ้าได้ ชำนาญการใช้มนต์สะกด สร้างภาพลวงตา และหลอกล่อมนุษย์ ด้วยการแปลงกายเป็นทั้งบุรุษและสตรี พวกมันจำเป็นต้องใช้กะโหลกมนุษย์ เพื่อการแปลงกายที่สมบูรณ์ ดังนั้นมนุษย์ที่ตกเป็นเหยื่อจึงมักจะถูกฆ่าทิ้ง และกรีดเอาหัวกะโหลกออกมา โดยส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะปลอมเป็นหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์งดงาม ท่าทางบอบบาง มีตำนานโบราณมากมายเล่าถึงภัยพิบัติจากปีศาจจิ้งจอกที่แปลงกายมา ครั้งหนึ่ง มันแปลงกายเป็นหญิงงาม ยั่วยวนบุรุษสูงศักดิ์ สร้างความเดือดร้อนและความทุกข์ทรมานอย่างมากแก่ผู้คน ทั้งยังก่อให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ทำให้ผู้คนนับพันเสียชีวิต จึงกลายเป็นที่จดจำในเรื่องของความเหี้ยมโหดและชั่วร้าย แม้ในปัจจุบันก็ยังเชื่อว่าปีศาจจิ้งจอกชอบการแปลงกายเป็นหญิงสาว เพื่อดูดวิญญาณชายหนุ่มเพื่อเพิ่มพลังของตนเอง หรือเข้าสิงร่างมนุษย์ทำให้คนคนนั้นเสียสติ